สวัสดีครับ Infinity RC นะครับคลิปนี้จะมารีวิวรถแมคโครบังคับสเกล1:12นะครับ เป็นตัว HYUNDAI HYUNDAI ตัวนี้จะเป็นรถไซส์เหมืองนะครับ ขนาด 520 หรือว่า 52 ตันครึ่งนะครับในตัวนี้จะเป็นระบบไฮดรอลิก ผลิตจากเหล็กทั้งตัวนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 40 กิโล นะครับ ตัวนี้เป็นงานสร้างทั้งหมดนะครับ อย่างแรกก็คือตัวหัวเก๋งนะครับ เป็นงานตัดเลเซอร์ แล้วก็ตัว body เป็นตัดเลเซอร์ ส่วนตัว counterweight นะครับ ก็จะเป็นงาน CNC นะครับ รีโมทที่ใช้นะครับ เป็นตัว AG9S เป็นตัว Pro นะครับ มาดูรายละเอียดส่วนแรกกันนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเราใช้ความยาวอยู่ที่ 44-45 เซนนะครับ ส่วนความกว้างอยู่ที่ 30 เซน ตัวนี้จะเป็นเฟรมแบบยืดพับหดได้ ก็สามารถยืดกว้างได้ถึง 40 เซนนะครับ ลูก carrier นะครับ เราใช้ถึง 3 ตัว roller เราใช้ถึง 9 ตัวนะครับ มีตัว ใช้กาบ 2 ตัวนะครับ ใช้ดามเฟรมนะครับ กันแบะ ตัวมอเตอร์ Final Drive นะครับ เราใช้เป็นมอเตอร์เกียร์ brushless 3 สายนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงนะครับ เวลาเดินเวลา ขึ้นเนินนะครับ ส่วนต่อมานะครับ body ของตัวรถ ภายในหัวเก๋งหรือภายในห้องขับนะครับ ก็สามารถปิดเปิดประตูได้ นะครับ ปิดล็อก ได้นะครับ ฝาข้างนะครับ เปิดได้ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด oil cooler นะครับ ระบายความร้อน มาดูที่ห้องขับ กันนะครับ ห้องขับตัวนี้เราใช้ตุ๊กตาที่สามารถโยก control ได้เหมือนจริง นะครับ มีจอ LED บอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ และขึ้นโลโก้ HYUNDAI ส่วนต่อมานะครับ ในส่วนของ Counterweight นะครับ เป็นงานอลูมิเนียม CNC นะครับ ก็จะสลักเป็นตัวหนังสือนะ และตามแบบเหมือนรถจริง ฝากระโปรงตัวรถนะครับ ปิดเปิดได้ นะครับ สำหรับเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ และเราได้ใส่ตัว cabin guard นะครับ พวกกันหิน กันเศษ ดินต่างๆนะครับ ที่จะไปกระแทกกับตัวกระจก ในส่วนของ boom arm bucket หรือว่าบุ้งกี่นะครับ บูมเราใช้บูมใหญ่นะครับ เป็นคอแบบขนาดหนา ส่วน arm จะใช้เป็น arm สั้นนะครับ เวลาขุดดินหรือว่าขุดหินนะครับ จะไม่ทำให้เกิดแรงต้านนะครับของตัวรถ ขนาดบุ้งกีนะครับอยู่ที่ความกว้าง 14 เซน เราใช้ฟัน 5 เขี้ยวนะครับ มีเสริมดาม ด้านข้างนะครับเชื่อมตลอดแนว นะครับเชื่อมตลอดแนวเลย ใส่กาดแก้มข้างนะครับสองฝั่งมีน็อตเหมือนรถจริงเลยนะครับ detail เหมือนรถจริงทุกอย่าง ด้านนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งของตัวรถนะครับเป็นฝั่งด้านทางบันไดทางขึ้นนะครับเราจะมีฝาข้างปิดเปิดได้นะครับ สำหรับเก็บอุปกรณ์เครื่องมือ ในชุดแขนขุดไฮดรอลิกนะครับเราจะเดินท่อ ทองเหลืองนะครับเดินให้ทุกจุดเลย ทุกส่วนเหมือนรถจริงเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ไม่ทำให้เกิดการสายแตกนะครับเวลาขุดแข็งหรือว่าเจอแรงต้านต่างๆวิธีเล่นนะครับเราจะใช้แบตลิโพ ขนาด 11.1 นะครับจะเป็น 5,200 มิลลิแอม 6,200 หรือว่าไปจนถึง 10,000 มิลลิแอมนะครับ แบตเตอรี่ใส่ด้านหลังฝากระโปรงท้ายนะครับ เสียบแบตให้ตรงขั้ว แล้วก็ทำแบบนอนตามพื้นขวางนะครับของตัวรถ จะพอดีกัน ปิดฝาให้เรียบร้อยครับอันดับแรกนะครับในการเล่นรถ มาดูที่รีโมท นี่นะครับให้เปิดรีโมทก่อนดันสวิตช์ on off ขึ้น นะครับ1ครั้ง ก็จะขึ้นตัว standby เมนูต่างๆนะครับ เมนู servo การตั้งค่าต่างๆนะครับ มันจะไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า endpoint นะครับตั้งค่ากราฟ แต่ของเราตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปทำอะไรมาก คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดสวิตช์ที่ตัวรถ นะครับ สวิตช์ที่ตัวรถนะครับจะเป็น ขา control กระดกดันขึ้น1ครั้ง นี่นะครับ ภายในห้องเก๋งนะครับก็จะมีจอ LED ขึ้น ในโลโก้ของ HYUNDAI นะครับแล้วก็จอบอกสถานะแบตเตอรี่สถานะอุณหภูมิของตัวรถนะครับ ออปชั่นเสริมนะครับของรถคันนี้ที่เราใส่ไปก็จะ เพิ่มความสมจริงนะครับเพิ่มอรรถรสการเล่นมากขึ้นในส่วนของตุ๊กตานะครับ เวลา control นะครับ เปิดปั๊ม ไฮดรอลิกนะครับ ให้หมุนมาที่ขีดที่3 1 2แล้วก็ขีดที่3นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดู ในส่วนของตุ๊กตาห้องขับนะครับ เวลาเรายกขึ้นนะครับ เห็นไหมครับแขนของตุ๊กตาก็จะขยับตาม เหมือนการขับรถจริง นี่นะครับ ลง นี่นะครับ ของเราจะเร่งเสียงเครื่องนิดนึง นี่นะครับเหมือนรถจริงเลย ขึ้นลงบูมนะครับ ต่อมานะครับในการบังคับหมุนเอว เราจะใช้ตัวนี้นะครับให้ดูที่หัวของตุ๊กตานะครับจะขยับตามซ้ายขวา นี่นะครับ นี่นะครับ สมจริงมากกว่าเดิมนะครับ เป็นงานสเกลนะครับที่เราใส่ให้ ต่อไปนะครับ ในส่วนของยืดตัวอาร์ม เข้าออกนะครับให้ดูแขนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ การบังคับของ control แล้วก็ตุ๊กตาก็จะ balance กันนะครับ สมจริงมากยิ่งขึ้น ต่อไปนะครับสวิตช์ของการปิดเปิดไฟ ต่อมานะครับการ ควบคุมในชุดของตัวเดินนะครับเราจะใช้สติ๊กเวียด้านหลังนะครับของรีโมท นะครับ ดันขึ้นดันลง เดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมกันดูนะครับ สีที่เราใช้พ่นรถตัวนี้นะครับเป็นสีระบบแบบ 2K นะครับ เป็นแบบเดียวกับที่พ่นกับรถยนต์นะครับ ระบบไฮดรอลิกที่เราใช้นะครับเป็นระบบไฮดรอลิกที่ทนแรงดันสูงได้ถึง 80 ถึง 100 บาร์นะครับแต่ของเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 80 ขึ้นนะครับ 80 ถึง 90 เดินท่อทองเหลืองนะครับกันสายแตกสายระเบิด หรือว่ากันการรั่วของน้ำมันนะครับ วาล์วที่ใช้นะครับเป็นวาล์วขนาด 4 ช่อง ใช้ปั๊มไฮดรอลิก 1 ตัวการทำงานก็ smooth นะครับอยู่ที่ผู้ควบคุมหรือผู้เล่นนะครับ ส่วนในเรื่องราคาของคันนี้นะครับ เราทำไปก็เกือบแสนนะครับ ตก 90,000 กว่าบาท ยังไม่รวมออปชั่นเสริมพิเศษต่างๆนะครับ ที่ทางร้านเราจัดให้ของลูกค้า ตัวนี้ก็เตรียมตัวส่งนะครับให้ลูกค้า ใช้เวลาผลิตตัวนี้ก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ กว่าจะออกแบบกว่าจะ หาอุปกรณ์นะครับ ให้มา ผลิต ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อนะครับ ของเรามีจำหน่ายแมคโครบังคับ ทุกสเกลนะครับ ตั้งแต่ งบหลักพันกว่าบาทนะครับ ไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสนนะครับ เราสามารถผลิต ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ เราอยากให้มีเล่นกันนะครับ สามารถโทรมาได้ที่ 061-804-4186 หรือว่าสแกนไลน์ QR Code นะครับ ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่านตอนนี้ สอบถามเพิ่มเติมหรือทักแชทในไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ